มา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 เก็บเครื่องเทศกันแล้ว มาเก็บโอเรกาโน โอเรกาโนกับ มายโอราน นี่ อันก็ ยำมันตะกี้ นี่ เพียบ เพียบเลยเครื่องเทศตรงนั้น นี่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่มากๆ ข้างตางเลยขึ้นอ่ะ เอาไปใส่สปาเกตตี พาสต้าพิซซ่าได้หมดเด้อเนี่ยหอม เดี๋ยวมันขึ้นสูงๆจะเก็บไปไปตากไปบ้านเขา เนี่ย พอนี้ต้นเก่ามันปีแล้วเนี่ยแห้ง ไหนล่ะเออนี่ กำลังขึ้นงามๆเลย ถ้าบักเก็บมันนะมันจะสูง นี่ นี่ค่ะ นั่นก็ เต็มแพทเต็มแพทนะ มีแต่ขี้หญ้า ตายตาย ขี้หญ้าเก่า นี่ เยอะแยะ ปอละปอละปอละ ปอละ ลักละไปแยกกับข้าวกัน ไปแยกกับข้าวกันเจ้า มันต้องเป็นจื่ออย่างสักอย่างเนี่ยเป็นเครื่องเทศอ่ะ เขาปลูกกับโอเรกาโนอ่ะเนี่ยหอมหอม เดี๋ยวทำสวนหนึ่ง ตรงหนึ่งนี่ นี่กระจาย นะนี่โอเรกาโนทูมิยานไมโอรานโอเรกาโน เครื่องเทศใส่พิซซ่าพาสต้าเจ้านี่นะ เต็มพันนี้หอมหอม โอเรกาโน อันนี้ยังมาหัวเนี่ย อันนี้ก็โอเรกาโน มียานหงย่างมายโอรานโอเรกาโน แต่อันเนี้ย เดี๋ยวคือผมสวนหนึ่ง ไปละเจ้าไปละ